ในคลิปนี้นะครับผมจะไปแกล้งตำรวจด้วยการแปลงร่างเป็นกองปูนและกดทำงานดำและไปแอบตำรวจที่ไล่จับด้วยการแปลงร่างเป็น prop ต่างๆของตัวเกมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะแปลงร่างเป็น prop ไปแกล้งตำรวจและแอบตำรวจได้หรือเปล่ามาเพื่อนเราได้เวลาเอามาใช้กับตำรวจบ้างแล้วเดี๋ยวกูจะเริ่มจากอันนี้ดีกว่าเริ่มจากแบบจกแล้วก็แบบตำรวจมาแล้วไม่เจอใครอ่ะโอเคไหมตอนนี้กูไม่รู้ว่าเราลงคลิปแรกไปแล้วอ่ะตำรวจมันดูคลิปไปยังถ้าตำรวจมันดูคลิปไปแล้วอ่ะมันอาจจะสงสัยว่ากูอาจจะเป็นอย่างนั้นไงเดี๋ยวเราจะลองจากตึกเนี้ยเพราะว่ามันจกได้เยอะไงเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่ากูเป็นไอ้รถเข็นนี้ดีกว่าเพื่อนแล้วกูก็ไปยืนจกเนียนๆเลยอ่ะเห็นปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกียน
กูก็มายืนจกเนียนๆแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็รอดูตำรวจอ่ะคือถ้าสมมติตำรวจมันมาใช่ปะมันไม่เจอใครปุ๊บเนี่ยมันอาจจะยังไม่สงสัยครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวพอมันลงไปปุ๊บเนี่ยกูจะกดจกต่อเลยเข้าใจไหมก็ให้มันแบบว่า
อ๋อก็คือจะเอาอีกรอบนึง
ทำไมแบบมีเคสแต่ไม่มีคนทำอย่างเงี้ยเรามา test ก่อนว่าตำรวจมันดูคลิปไปยังคือตำรวจมาปุ๊บมึงสเปคจอมันค้างเลยเราจะได้รู้ไงว่ามันพูดอะไรมั่งไม่แน่ใจว่าตำรวจจะดูหรือเปล่าคลิปถ้าดูเนี่ยมันก็จะรู้ไงเพราะว่าตอนเนี้ยเราทำประเทศเดิมไง
โอเค รู้เรื่อง อุ้ยมาแล้วยังวะเออมา
มาปะ
เอาผ่านไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ข้างมันอยู่ข้างมันไม่เห็นรถไงข้างล่างอ่ะเพื่อนแต่มันขับวนว่ะมันขับวนว่ะกูจกต่อยนะย้ำเคสย้ำเคสเหมือนมันขับมาเช็คแล้วมันไม่เจอรถข้างล่างเว้ยแต่ตรงนี้โจรมันเอารถขึ้นมาได้นะกูจกกองที่สอง
เออใช่ มันขับผ่านอีกแล้ว
ขับผ่านเนาะหรือว่าเราจะเอารถหลอกข้างล่างมึงว่าไงนี่หรอรถที่มึงเอาของเขามา
โอ้ยรถคนอื่นมาหลอก กูจอดละเออ
มึงจอดทำทรงไว้จอดทำทรงไว้ใช่
เออนี่แหละ รถเช่า ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูจกต่อยนะเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงกูต้องเอาแบบเนียนๆหน่อยเหมือนเป็น prop เหมือนเป็น prop เนี่ยเนาะต้องอย่างเงี้ย
เออเออ เหมือนผิดท่าไป
พอมาปุ๊บมันจะนี่ไง <laughs> เราจะมาเล่น prop and seek กับตำรวจ
จับให้ได้ถ้านายแน่จริง
<laughs> เฮ้ยเหี้ยกูจกข้างล่างหมดแล้วเนี่ยแม่งตำรวจจะไม่มาเลยฮัลโหล
เฮ้ยมาหามึงคนนึง
มาไหม มึงสเปคจอค้างมาเลยเพื่อนเดี๋ยวพอมันลงไปปุ๊บแล้วมึงบอกกูนะกูจะจกต่ออีกกองเลย
มา มันยังเฝ้ามองอยู่ไอ้เหี้ยอย่าพารถกูนะ
มันยังไม่ขึ้นมาหรอกูกดต่อเลยกันกูกดต่ออีกอันนะมันจะได้ขึ้นมามันจะได้เดินขึ้นมาเพราะว่าถ้ามึงไม่ขึ้นกูก็ไม่ลงอย่างเงี้ยกูกดต่อ
เออกดเลย เออเอ้ย
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึง
เอ้ยเอาว่ะมันจะขึ้นไปแล้ว
เขาจกต่อ
กูได้ยินเสียงบอดได้ใช่ไหมมันลงมาแล้วใช่ไหม
เอ้ยมันขึ้นไปมันขึ้นไป
ไอ้ขึ้นมาใช่ไหม
เออ
เสียงหวอก็ดังอยู่เด้
เสียงหวอก็มันบอกว่าเสียงหวอก็ดังอยู่ดี
กูบอกแล้วถ้าจกสามอาจตำรวจไม่ขึ้นมาเห็นไหม
เออ เออใช่ใช่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นมาโอ้ยสองคนเลยเหรอเอ้า
อุ้ยอ๋อตกคนหนึ่ง <laughs> ไม่ตายไม่
มีคนตกตายปะน่ะ
ข้างล่างเหรอ
ตาย ข้างล่างมันบอกข้างล่างว่ะ
ตายไหม เฮ้ยลงไปแล้วใช่ไหม
เออลงมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูเดินไปกองนู้นมันลงไปใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม
ไม่มีแล้ว เออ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 อยู่ชั้นสอง
โอเคงั้นกูจกต่อกูจกต่อ
เขาเดินไปเหรอวะ
เขาเดินไปเหรอวะ <laughs> มันยังสงสัยอยู่อุ้ยมันจะลงชั้นมันลงชั้นหนึ่งแล้ว
เนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่เจอคนมันต้องสงสัยแบบนี้แหละ
มันลงชั้นหนึ่งลงชั้นหนึ่ง
ลงแล้วเหรอ
เออ
มันขึ้นรถเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันไปไหนอะ
เอ้า
ไปไหนอะ
ไม่รู้ไปเลยไปเคสอื่นเลย
อย่าบอกว่าเปลี่ยนเคสเลยไปเคสอื่นเลยเอาเปลี่ยนเคส
เปลี่ยนเคสเลยเออ เอ้ยเอ้ยมันเปลี่ยนไปอีกตึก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 
จกต่ออีก อันนี้กูจกอีกรอบนะเพื่อนกูจกตึกเดิมกูจกกองที่เหลืออยู่มันกลับมา
มัน <laughs> ว้าวุ่นแล้วไอ้เหี้ย
คือมาสองคนเฮ้ยมันเช็คปูนว่าโดนจกไปหมดเลยตอนนี้มันเช็คว่าปูนโดนจกไปหมดตอนนี้ตำรวจอยู่ไหน
เออ มันกำลังลงชั้นหนึ่งลงชั้นหนึ่ง
พี่เรียนเคสตึกหลงไหลอะเขาจกเรื่อยๆเลยพี่แต่
ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
เอ้ยเออเออมันฟ้องแล้วมันบอกว่าเคสตึกหลงไหลก็จกเรื่อยๆเลย
ว่าไม่เห็นตัวเขาอะทำไงอะ
<laughs> ไอ้เจ้าของรถโดน <laughs> มันบอกเรียกนายกนายกออกมาเถอะ
ใช่เหรอ
นายกรับจบ <laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดมั่งดีกว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันดูอันนี้ไปเพื่อนมันดูแบบยุ่งยากในการขึ้นตึกขึ้นอะไรไงเดี๋ยวเราเอาตรงนี้เลยที่แบบว่าไม่ต้องขึ้นตึกไม่ต้องอะไรอ่ะแบบมาปุ๊บก็เห็นได้เลยอ่ะเพื่อนถ้างั้นกูต้องปลอมเป็นอะไรมาก่อนดีวะตอนจกปูนเป็นรถเข็นเหมือนเดิมเป็นรถเข็นเหมือนเดิมตอนนี้มันยังมีกองปูนอยู่ไงเดี๋ยวกูเป็นรถเข็นก่อนเพื่อนเดี๋ยวพอกองปูนหมดเนี่ยกูถึงจะเป็นกองปูนเพื่อนเดี๋ยวเราทำให้ตำรวจมันมาตรงนี้ก่อนตอนนี้ตำรวจเหลือ12นะยังไม่มาอ่ะยังไม่มีวี่แววจะมาตรงนี้ว่ะตำรวจอ่ะกูจกไป4ไป5นะกูจกไป5กองอ่ะตอนนี้ถ้าหมดกองนั้นปุ๊บกูจะสร้างกองใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวกูจกให้หมดก่อนมันจะได้สงสัยว่าทำไมแม่งจกได้ต่อวะทั้งที่แม่งปูนตรงนี้หมดแล้วกูสร้างกองปูนเพิ่มก่อนเพื่อนตรงเนี้ยตอนเนี้ยกูอยู่ในจุดที่แบบว่าถ้าตำรวจมันจำได้มันจะรู้ว่ากองปูนตรงเนี้ยไม่มีเว้ยดูดิ
ไอ้เหี้ย กูว่าตำรวจไม่มาเดี๋ยวจะเป็นคนอื่นมาจกที่มึงแทน
คือตอนเนี้ยขอให้ตำรวจมาเอ้ยมันมีคนมาจกว่ะมีคนมาจก <laughs> มีคนมาจก
<laughs> ไม่เดี๋ยวมันน่ะจะมาจกที่มึงแทน
ถ้าเดี๋ยวมันจะจกตรงกูกูจะเดินหนีมัน <laughs> มึงมาดูนะ
<laughs> เออนี่
เฮ้ยมันขับไปแล้วอ่ะมันขับไปมันไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นกูจะจกจนกว่าตำรวจจะมาต้องเลี้ยวมาเคสกูบ้างแหละเนี่ยมันขับผ่านอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยไม่เช็คว่ะ นี่มันกำลัง ไม่เลี้ยว
เปิดบ่อไหมกลับมา <laughs> เปิดบ่อกลับมา
เออนี่เปิดบอ
<laughs> เปิดบ่อกลับมา <laughs> อันนี้คนนี้เคยมายัง
เอ้ย
<laughs> ยัง
<laughs> เห็นแต่รถแต่ไม่เห็นคนอันนี้มันจะเอะใจไหมกองปูนตรงนี้คือไม่เคยมีมาก่อนนะไอ้เหี้ยเบิร์นรถด้วย
ไหนครับ อ้าว มันเบิดเครื่องใส่ใครว่ามันเห็นใครวะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะในรถอ่ะ
ป้าผมอยู่ป้าผมอยู่ไหมเนี่ย
มันคุยวอปะ
เออ
มันบอกอะไร
ไม่รู้
เอาดิมีแต่รถแต่ไม่มีคนนี่
นี่
เฮ้ยทำไมผมเจอเอ้ย
<laughs> เริ่มสงสัยแล้วว่าคนมีไหนวะ
ฮัลโหล คอนเทนต์แน่นอนเลยไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยเหมือนจะรู้ว่าเอ้ยมัน
<laughs> คอนเทนต์แน่นอนเลย เออ
เอ้ยเหมือนมันรู้ว่าเหมือนมันรู้ว่าเหมือนมันรู้ว่า
มันนานเกินพี่ผมมานานแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันรู้ว่ากูเป็นกองนี้ปะวะ
มันนานเกินพี่มันโหมันนานเกิน
คอนเทนต์ชัวร์
โอเคอะตำรวจรู้ไม่เป็นไร อุ้ย เฮ้ย ตำรวจมันรู้ว่ากูเป็นกองปูนอันนี้
มันรู้
เฮ้ยกูเจอเขาเป็นกองปูนไอ้เหี้ย
เขาเป็นกอปูนเฮีย
พี่ คอนเทนต์เขาเป็นกองปูนด้วยพี่ผมต่อยมั่ว
คอนเทนต์เขาเป็นกอปูนครับพี่
เนี่ยเนี่ยตำรวจรู้ไอ้เนี่ยคนนี้รู้เอาดิฮะรู้ก็ไล่จับกูดิ
ๆเขาเป็นอันนั้นอะพ็อปอะพี่เขาเป็นพ็อปเว้ย เขาเป็นพ็อปเว้ยเขาเป็นพ็อป
เออ
เอาดิ
พี่
เขาเป็นพ็อปพี่เขาเป็นพ็อปพี่
เขาเป็นพ็อปเว้ยไอคอนเทนต์อะกูจำได้ว่ากองปูนตรงเนี้ยมันไม่มีเว้ยไอ้เหี้ย
เอามันไม่เห็นกูว่ากูมาตรงนี้เหรอ
<laughs> มันจำได้ว่ากองปูนตรงนั้นไม่มี
ทำไรอะตำรวจทำไรอะ
เฮ้ยเขาเรียกผมเหรอ
เขาเรียกผมเหรอ
ครับว่า
แต่จริงก็จับไม่ได้
กูเจอมาจี
กูเจอไมจี
เจอมาจีเสียงชัดแจ๋ว
กูไม่เห็น
ไหนออกมามาออกมาออกมาเร็วเร็วเร็ว
อ๋อหนังขยะนี่เหรอ
เออใช่ใช่ มาไล่กระทืบมัวแล้วเนี่ย
ไม่เนียนนะเป็นพ็อปอ่ะเพราะผมเล่นกิจกรรมมาก่อน
ไม่เนียแต่ว่าหาไม่เจอเอาดี
ล่างผลอยู่ก็บอกกัน
ล่องหนอยู่ก็บอกกันมันบอกอย่างเงี้ย
หาไม่เจอดิ
อ๋อได้หาเจอหาเจอขอล้านหนึ่งได้ปะล่ะ
ให้100,000หาเจอ
ล้านหนึ่ง
100,000 100,000พอหาเจอพอ
ล้านหนึ่ง
ไอ้ยังแม่งต่อยมัวเนี่ย
เออมันไม่เจอหรอกอันเนี้ยกูบอกเลย
เหมือนกูไม่ได้ซ่อนแอบไว้อย่าเปลี่ยนไปเกมซ่อนแอบเนี่ยไอ้เหี้ย
เออมีด ด้วยเย็ดเก็บมีด
เฮ้ยมันจะเอา taser ยิงกูมันยิงเข้านะ
ลูกซองมา
ลูกซองเหรอ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
เฮ้ยมันเห็นกูป่าวะ
อุ้ยเห็น เอายิง
ถังขยะไอ้เหี้ย
ถังเก่าเอา
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
หาไม่เจอดิ
เอาแล้วมึงเป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันกูเป็นถังขยะเนี่ยแต่มันไม่ยิงถังขยะที่กูเปลี่ยนไอ้เหี้ย
อ๋อ
แม่งยิงทุกอย่างแต่ไม่ยิงถังที่กูเปลี่ยน
เฮีย
ไอ้กูไม่ได้ซ่อนแอร์ไปเหี้ย
พวกไอ้ซิกไอ้สัส
กูเปลี่ยนก่อนกูเปลี่ยนเป็นแผ่นไม้ละไอ้เหี้ยถ้าเป็นถังขยะปุ๊บเดี๋ยวมันรู้อุ้ยมันจะยิงมันจะยิงมันจะยิงเอ้ยดีนะกูเปลี่ยนเป็นถังเอ้ยกูเปลี่ยนเป็นแผ่นไม้ไม่งั้นมันยิงถังกูแน่
แสนหนึ่งเอามาเอามาเจอแล้ว
ไหนว่าทำไมกูไม่เห็นมึงวะ
หาไม่เจอดิ
ไหนไหนไหนเอา100,000มา
เอา
ยังไม่เจอเลยเจอเดี๋ยวจะได้ ไอ้เหี้ย ยิงมั่วแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงมั่วแล้วไอ้เหี้ยเหมือนพอปแอนซิกอันนี้หมดเวลาแล้วอย่างเงี้ยหมดเวลาแล้ว
เออจริงๆใช่ 20 หาไม่เจอไม่ให้แล้วนะ
อะไรนะ 20หายไป
ไอ้เหี้ยรีบยิงเลย ไอ้เหี้ยกูพูดไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันรู้
เอาไอ้เหี้ยนี่ถามแล้วไอ้เหี้ยนี่ถามแล้วตำรวจเป็นไร
อุ้ยอุ้ยมันยิงกูอุ้ยมันยิงกูแต่กูไม่เป็นไร
อุ้ย
หาโจรครับหาโจร
หาโจ
จน
น่าจะแคสละมั้ง
ใช่ครับใช่ ไม่แคร์ครับไม่แคร์ครับคุยกับผมอยู่นะ
น่าจะแก๊สละมั้ง
ประชาชนแม่งก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย
อ๋อ20แล้วเขาหายไปแล้วอ่ะเฉลยหน่อยได้ไหม
ห้ามจับนะ
ไม่จับเดี๋ยวให้100,000นะอ่ะ
ยังไง
เรียกอะไร ไหนอะ
กลางถนนเนี่ย นี่ไง เฮ้ยจะเรียบกูมา
เอ้ยมันบอกไปอันนี้นี่เลขอะไรเลขอะไร
ใช่มันจะให้ตังค์กูได้หรอ
เออเอออยู่ปะเนี่ยมันถามมึงอยู่ปะเนี่ย
จ่ายมาเลย310
เอาเงินสดได้ไหมอะ
เออมันจะจับมึง
โอ้ ยไอ้ตำรวจเหลี่ยมไอ้เหี้ย
<laughs> ตำรวจเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมกู
ผมอยากเขาได้พี่ผมอยากเขาได้
โอ้ยเหี้ยกูว่าแล้วเหลี่ยมกู
เรื่องตัวครับ
โอ้
คุณ26ครับ
ตำรวจเหลี่ยมไอ้เหี้ยยึดกองปูนกูไม่ไหวไอ้26ถุง
ขออนุญาต
ไอ้เมื่อเหลี่ยมกูกูทับได้แม่งเลยไอ้เหี้ย
ตำรวจ 20
กูทับได้แล้วไปละ ไปแล้วไปเลยไอ้เหี้ยยังทำคดีหรอกูหายไปแล้วดูดิเฮ้ยมันกดชื่อกูค้างมันทำคดีกูไกลได้เนี่ย เอาไอ้เหี้ยมันยังส่งกูเข้าคุกเอาไอ้เหี้ย
27ถุง
27ถุงไอ้เหี้ย270นาทีไอ้เหี้ยกูบอกไอ้ประชาชนคนอื่นคงงงไงเหี้ยจกปูนที่อะไร27ถุงไม่เก็บเลย
เขาล้อหลอกผมด้วย เรื่อย
คือตอนนี้กูว่ามันน่าจะรู้หมดแล้วว่าเราปลอมตัวไปอะไรเพื่อนเวลามันมาไม่เจอเคสเนี่ยกูว่ามันน่าจะรู้แล้วถ้างั้นเราต้องปลอมเป็นอะไรที่มันเล็กที่สุดเพื่อนอย่างเช่นกลวยอะกลวยดักถนนอะเราต้องปลอมอันเป็นอันเล็กๆเว้ยเอาอันที่เล็กที่สุดตอนเนี้ยเฮ้ยเพื่อนกูว่ากูน่าจะเจออะไรที่สามารถ อันนี้ได้แล้ววะตรงนี้มันจกสายไฟได้ใช่ไหม
ไหนวะ
กูก็แค่ปลอมเป็นป้ายอย่างงี้ไงมึงว่าเนียนมารอบเนี้ย <laughs> รอบนี้เนียนไหมเพื่อนรอบนี้เนียนไหมเดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนลองอันนี้ก่อนมาใช่ไหม
เออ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  ได้ยินเสียงบอก
เฮ้ยเหี้ยมา
เฮ้ยมาวะ
รู้อีกไหมเนี่ยเหี้ย เดี๋ยวกูเป็นป้ายนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาดี
ไปเหรอ
ไม่มีคน
มันบอกไม่มีคน
ไม่มีคน <laughs>
ตำรวจคนนี้ไม่รู้ เอาเหี้ยมันคิดว่ากูจบฝั่งนู้นดอกกูจบฝั่งนี้
เออ
ไม่มีคน
เอาเช็คใหญ่เช็คใหญ่
เช็คกูฮะ
เพิ่มระดับความยากนะครับคุณตำรวจ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันเดินเบียดกู เอาดิรอบนี้ยากไม่หมูแล้วนะบอกไว้ก่อน
<laughs>
รอบนี้จะรู้ไหมไอ้เหี้ยจะล็อกกูกูว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้า
ไอ้เหี้ยมันเดินเบียดกู
มันเดินชน
ปุ๊บ แปลงร่างเป็นอย่างอื่นเฮ้ยตำรวจมาแล้ว กูเป็นถังขยะ เอาดิ
มึงคืออะไรอ่ะ
พี่เมื่อกี้มีป้ายจกสายไฟอ่ะ
เฮ้ยมันยิงกูโดนนะโอ้ยเหี้ยมันอุ้ยมัน
จกสายไฟ
โอ้ยพี่ไม่วิ่งไปเลยไม่อยากไป
มันไม่รู้มันไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันชนกู
แต่ไม่รู้แล้ว
มันไม่รู้เนี่ยมันชนโดนมึงอ่ะ
แต่ที่ก็จับไม่ได้
เฮ้ยป้ายจกแตก
เอ้ย
ได้ยินไหมวะ
ได้ยินไหมวะ
เอ้ยหาอยู่
มันหาวะมันหาวะมันไปแล้วปะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูบอกกันว่ารอบนี้ไม่หมูแล้วรอบนี้ไม่หมู
เอ้ยวน
เฮ้ยมันวนกลับมาเหรอเฮ้ยมันวนกลับมาเหรอ
ทำทรงเหมือน ไปแต่วนกลับมา
อ๋อไอ้เหี้ยจะหลอกกูไอ้เหี้ยเหลี่ยมนี่หว่าตำรวจที่นี่ เหลี่ยมหนานี่หว่า เอาดิกูวนกลับมาดูฮะ
ไล่ชนป้ายหมดเลยมึงดูดิ
แล้วกูเปลี่ยนเป็นหัวนี้แล้วเอาดิจะรู้ไหมไม่รู้แล้วอย่างงี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนหัวดับเพลิงนั่นเหรอ ไหนหัวดับเพลิงสีเหลืองเหรอ
เออใช่เนี่ยใกล้ๆที่ใกล้ที่สุดเนี่ยมันใส่กูไปเรื่อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
ไม่รู้ เออมันหลอนไปเรื่อยแล้ว
โอ้โหเหี้ยแม่งไล่ชนมั่วเนี่ย
เออมันเช็คทุกเสาทุกป้าย
แน่จริงก็จับไม่ได้ดิอุ้ยเหี้ยรถจะหวดกูเหี้ย รถเกือบหวดกูมันจะรู้ไหมเมื่อกี้กูเดินมาตรงนี้ถ้ามันจับตามองมันน่าจะเห็นนะว่ากูเป็นถุงดำอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้อ่ะแสดงว่าไม่เห็นกูตั้งแต่แรก
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งมาไว้เพื่อนมันมีคนบอกว่าให้เราปลอมตัวเป็นกองปูนใช่ไหมแล้วก็ให้กูว้าไปอยู่กลางสอนอแล้วกดทำงานทำอ่ะ
อะไรวะ อ่ะฮะ เอาที
ลองดูไหมเพื่อนคือถ้าเราทำปุ๊บตำรวจมันน่าจะรู้แหละแต่มันจะตามหาเราข้างในสอนอไงจกแบบจกปูนถึงที่เฮียตำรวจไม่มาว่ะเพื่อน
ขนาดอยู่สอนอแล้วยังไม่มาอีกอะ <laughs> เราคิดเอาดิ
มันคิดว่ามันบั๊กเปล่าวะเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเรื่อยๆกูกดเรื่อยๆอ่ะจนกว่าแม่งจะต้องมีคนสักคนหนึ่งแม่งกดรับเคสอ่ะดูดิตำรวจจะรู้ไหม เฮ้ยตำรวจกดหวอมาที่สอนอเพื่อน นี่ไงเพื่อน
เออเออเออ
มันกดหวอว่าสอนอกันแล้วเนี่ยมันกลับมาสอนอ
เออเออ เออ